หนังสือนี่หนักเนาะ
เออเมียว
เอ้าจะไม่ช่วยลากบ้างเหรอ
เออฉันก็มีถุงขยะของฉันนี่หนักเหมือนกันนะ
แล้วเอาถุงขยะมาทำไมอ่ะ
เดี๋ยวต้องเอาไปทิ้งไงแล้วเธอเอารถเข็นนิทานมาทำไมอ่ะ
ก็ถึงเวลารถเข็นนิทานแล้วไง
โอ้ยลืมงั้นฝากนี่ไว้ในรถหน่อยอ่ะ
โอ้โอ้โอ้ไม่ไม่ไม่หนังสือเป็นของมีค่าไม่ไหวปนกับขยะเด็ดขาดเอามาเองก็ถือเองนะ
เมียว
มาฟังเรื่องราวของต้นไม้ใหญ่สองต้น ต้นไม้ทั้งสองชนิดนี้เป็นต้นไม้ใหญ่ แผ่กิ่งก้านให้ร่มเงาอย่างดี ต้นหนึ่งคือต้นโพ คำว่าโพ แปลว่า ปัญญา ความตรัสรู้ ต้นโพจึงหมายถึงต้นไม้แห่งปัญญา เชื่อกันว่าการปลูกต้นโพได้บุญกุศลอันยิ่งใหญ่ไปชั่วลูกชั่วหลาน ต้นไทรก็เป็นต้นไม้อายุยืนชนิดหนึ่ง ลักษณะเด่นคือ มีรากอากาศแผ่ห้อยย้อยลงมาทั่วบริเวณ ให้ความร่มรื่นเย็นสบาย และต่อไปนี้เป็นเรื่องราวของต้นโพและต้นไทรไม้ที่เป็นเพื่อนรักกัน ทั้งๆที่อยู่ห่างไกลกัน เอ๊ะ ต้นไม้ทั้งสองรู้จักกันได้ยังไงนะ ต้นไทรต้นใหญ่เก่าแก่เป็นที่รักของเหล่าสัตว์เล็กสัตว์น้อย ปู่ไทรมีความรู้มาก ทั้งๆที่ไม่เคยเดินทางไปไหน เพราะฟังเรื่องราวมากมายจากสัตว์รุ่นแล้วรุ่นเล่า เช่นเดียวกับต้นโพเพื่อนของปู่ไทรอายุไล่เลี่ยกัน ยืนหยัดต้านลมฝนมาเป็นร้อยปี
ทำไมปู่โพเป็นเพื่อนรักกับปู่ไซได้ล่ะ ทั้งๆที่อยู่ห่างกันแถมเดินไม่ได้บินก็ไม่ได้
นานมาแล้ว ตั้งแต่ปู่ย่าเจ้ายังไม่เกิดเลย มีนกตัวหนึ่งคาบเอาเมล็ดของปู่มาปลูกไว้ที่นี่ แล้วนกตัวนั้นคาบลูกไทรไปปลูกไว้ในป่าอีกเช่นกัน เราทั้งสองเติบโตมาในเวลาอันใกล้เคียงกัน แต่ว่าต่างที่กันเท่านั้น
ปู่ต้นไม้เล่าว่าทั้งสองพูดคุยเล่าเรื่องราวโดยผ่านเพื่อนสัตว์ จากตัวนั้นมาตัวนี้ คงไม่ต่างกับการที่เด็กๆไลน์หากันนั่นเอง
ฉันไม่สบายใจเลยอะพี่กาดำ
กา ทำไมล่ะเก็บอาหารไว้แล้วหาไม่เจออีกแล้วสิ
ไม่ใช่ ฉันว่าแถวป่าที่ปู่ไซอยู่อ่ะ เดี๋ยวเนี่ยมักจะมีเสียงประหลาดประหลาดกลิ่นควันไฟ และเจ้าไส้เดือนดินเล่าให้ฟังอีกนะว่า ต้นไม้หลายต้นน่ะหายไปอ่ะ
หืมกาไม่ต้องสงสัยเลยมนุษย์มากันแล้ว
เขาจะมาทำไมกันเหรอ
เข้ามาทำลายนะสิ มีคนเยอะขึ้นคนก็ต้องการพื้นที่เพิ่ม ไม่ได้ไว้อาศัย แต่เอาไว้หาผลประโยชน์ เช่นทำศูนย์การค้าสถานเริงรมย์สนามกอล์ฟ แต่จะทำสิ่งเหล่านี้ได้เขาจะต้องปรับพื้นที่ด้วยการตัดต้นไม้เฮ้ย
ถ้าอย่างนั้นน่ะชีวิตปู่ไซก็จะมีอันตรายนะสิ
กาถ้าเป็นอย่างนั้นจริงฉันก็จะช่วยเท่าที่จะทำได้แม้จะเป็นเพียงอีกาก็ตามกา
ปู่ไซตระหนักถึงภัยจากมนุษย์ที่เริ่มคืบคลานเข้ามา แต่ปู่ยังคงร่าเริงเป็นร่มเงาแหล่งพักพิงของเหล่าสัตว์อย่างเคย เจ้ากาคาบลูกไทรไปหาต้นโพ เพราะมันจำเรื่องที่ต้นโพเล่าได้ว่า นกตัวน้อยๆตัวหนึ่งคาบลูกไทรและโพมาปลูก
ใช่แล้ว เหมือนกับสมัยโน้นที่ปู่ไทรและปู่โพกำเนิดขึ้นมา เพื่อนต้นไทรเอ้ยในที่สุดเราก็ได้มาอยู่ใกล้กันแล้ว
คืนนั้นพวกสัตว์เล็กสัตว์น้อยเพื่อนๆของปู่ไทรและปู่โพต่างช่วยกันคนละไม้คนละมือเพื่อให้ลูกหลานของปู่ไทรคงอยู่
ปู่ไซครับ ลูกหลานปู่จะเจริญเติบโตงอกงามไปทั่วบริเวณ ไม่ต้องห่วงนะครับ เราจะคอยดูแลพวกเขาเอง
อูโพก็จะดูแลด้วย
สัญญาจ้ะกากา แล้วทุกคนก็ช่วยกันดูแลชีวิตน้อยๆทายาทของต้นไทรให้ความรักและพิทักษ์เหล่าไทรน้อยเอาไว้
ถ้าอ้นมีลูกนะอ้นจะสอนให้รักต้นไม้และพืชทุกต้นเลย
ฮะอ้นจะไม่แทะรากไม้อีกใช่ไหม
จะพยายามนะ คือรากไม้เนี่ยเป็นของอร่อยของอ้นและเป็นที่ขัดฟันไม่ให้ฟันของอ้นยาวออกมา
โอ้ ฟันอ้นเหมือนฟันของหนูกระต่ายกระรอก
ใช่ ฟันยื่นไม่หยุดพวกเราถึงต้องแทะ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 ตลอดเวลายังไงแต่อ้นแทะน่ะยังไม่เท่าคนเอาเลื่อยไฟฟ้ามาตัดต้นไม้นะอันนั้นน่ะโหดกว่าเยอะ
นิทานเรื่องต้นไม้ใหญ่ทั้งสองก็จบแบบเศร้านิดๆแต่มีความหวังหวังว่าผู้คนจะช่วยรักษาต้นไม้ป่าไม้เอาไว้
นิทานก็ดีอย่างนี้แหละ
มัมมัมโม
อะไรหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
รู้สึกไหมสายลมพลิ้วแผ่วรอบกาย รู้สึกไหมสายลมเย็นชื่นช่ำสบาย พัดผ่านมาเป็นเพื่อนในคืนที่เหงาใจ อบอุ่นทักทายในยามอรุณ ดอกไม้แกว่งไกวโบกไปตามสายลม เมฆน้อยรื่นรมกับฟ้าใส ทุกแห่งที่สายลมโชยผ่านไป ได้นำความรักมามอบให้ เสรีดังสายลมที่พัดผ่านไป โลกนี้ยังสดใสเมื่อสายลมโชย
รู้สึกไหมสายลมพลิ้วแผ่วรอบกาย
รู้สึกไหมสายลมเย็นชื่นช่ำสบาย
พัดผ่านมาเป็นเพื่อนในคืนที่เหงาใจ
อบอุ่นทักทายในยามอรุณวู้ฮู้
ดอกไม้แกว่งไกวโบกไปตามสายลม เมฆน้อยรื่นรมกับฟ้าใส ทุกแห่งที่สายลมโชยผ่านไป ได้นำความรักมามอบให้ เสรีดังสายลมที่พัดผ่านไป โลกนี้ยังสดใสเมื่อสายลมโชย โลกนี้ยังสดใสเมื่อสายลมโชย โลกนี้ยังสดใสเมื่อสายลมโชย